คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรก VIP ครับจากผมเสือหนิงครับแห่งกลุ่ม 45 นาทีครับ ประจำวันเสาร์ที่ 4 กันยายน 2564 ครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับตัว VIP ของผมครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ @45OVR ครับ @45OVR ครับถ้าเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีทัศนะมีเทคนิคครับมีตัวเน้นตัว VVP ครับให้กับสมาชิกได้ลงทุนกันนะครับ แล้วเราก็มีช่องทางรูปแบบใหม่ครับเป็นช่องทางในรูปแบบรายวันครับให้กับสมาชิกได้ทดลองใช้กัน เพียงวันละ 15 บาทเท่านั้นครับ ท่านจะได้ตัว VVIP ครับตัวที่ 1 ที่ 2 แล้วก็จะได้ VIP จากเสือที่ผลงานดีอีก 3 ท่านครับ ท่านที่สนใจสั่งซื้อก็ @over168 ครับ @over168 ครับถ้าเข้าไปขอซื้อที่ไลน์แอดมินได้เลยครับ เพียงวันละ 15 บาทเท่านั้นครับ ท่านอยากเล่นวันไหน ว่างวันไหนก็เล่นวันนั้น ซื้อวันนั้นครับไม่จำเป็นต้องจ่ายรายเดือนครับแบบนี้ครับจ่ายรายวันครับรูปแบบใหม่ครับวันละ 15 บาทครับท่านจะได้ตัวทีเด็ด 5 ตัวเลยทีเดียวครับท่านที่สนใจครับแอดเข้าไปเลย @over168 ครับก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับที่ผมและทีมงานให้ไปครับไปดูผลกันเลย สรุปผลตัว VP ครับเมื่อคืนครับ VP 1 และ VVP 2 ก็ทำกำไรกันไปได้ครับวินทั้ง 2 ตัว ส่วน VP ของเสือท่านอื่นก็มีพลาดไปเพียง 1 ท่านเท่านั้นครับโดยรวมก็สมาชิกก็มีกำไรครับส่วน VP ของผมครับเมื่อวานนี้ยิงไวครับฟุตบอลที่ให้ไปครับยิงแต่นาทีที่ 2 เลยก็มี แต่ว่ามี 2 ประตูในครึ่งแรกครับแล้วก็จบ 90 นาทีที่เจ้าบ้านเอาชนะไปได้ 4-0 ครับแต่ยิงไวเราก็ไม่ให้ลงทุนครับปล่อยผ่านครับไปคู่ใหม่ครับฟุตบอลเรามีหลายตัวครับ ท่านที่สนใจทีเด็ดแบบนี้ครับ @45OVR ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีมากกว่าทีเด็ดครับสอนวิธีการดูราคาน้ำราคาภูต่างๆครับ วิธีการคัดบอลครับอยากให้ทุกคนคัดบอลกันเป็นครับท่านที่สนใจครับ @45OVR หรือสแกน QR Code ด้านหน้านี้ครับเข้ามาได้เลยครับ ท่านที่สนใจครับหรือ สนใจสอบถามแบบรายวันก็ @over168 ครับทักเข้าไปไลน์แอดมินเพื่อขอใช้บริการกันได้เลยวันนี้ผมก็มีฟุตบอลตัว VP ของผม1ตัวที่จะมาวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้ฟังกันสมาชิกได้ฟังกันไปดูกันเลยครับว่า VP ผมวันนี้จะเป็นตัวไหนกันครับ VP ของผมวันนี้ก็เป็นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกของอังกฤษครับเตะเวลา 3 ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับเป็นการ เปิดบ้านของเจ้าบ้านครับกิมบี้ทาวครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เน็ตครับคู่นี้เตะ 3 ทุ่มตรงนะครับ คู่นี้ครับราคาเปิดมาครับเป็นเจ้าบ้านครับต่อลูกควบลูกครึ่งครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ 0.83 จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ 0.98 ราคาปัจจุบันก็ยังต่อลูกควบลูกครึ่งอยู่นะครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ 0.80 จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือน 1.00 ครับ สูงครับเปิดมาสูง 2.75 ครับจ่ายน้ำฝั่งสูง 0.93 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.88 ครับ ราคาปัจจุบันก็ยังสูง 2.75 อยู่นะครับแต่ว่าขยับน้ำฝั่งสูงลงเหลือ 0.85 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.95 ครับ ราคาพูว่าเปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 1.40 เสมอจ่าย 4.50 และทีมเยือนชนะจ่าย 6.50 ครับ ราคาพูปัจจุบันครับ จ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 1.33 เสมอจ่าย 4.75 และทีมเยือนชนะจ่าย 8.00 ราคาพูนี้บ่งบอกได้เลยครับว่าเจ้าบ้านครับจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ทีมเยือนแน่นอนครับราคาพูเสมอที่ 4.75 และราคาพูเจ้าบ้านชนะบอลต่อชนะที่ 1.33 เป็นราคาพูที่เจ้าบ้านครับเปิดเกมลุกเข้าใส่ทีมเยือนแน่นอนครับราคาพูแบบนี้ครับแล้วก็สอดคล้องกับราคาแฮนดิแคปและราคาสูงครับของฟุตบอลคู่นี้ครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งคู่ครับเพิ่งเปิดสนามมาแค่2นัดนะครับ เจ้าบ้านครับแข่ง2นัดครับชนะ1เสมอ1ครับยิงได้1ประตูครับ มี4แต้มครับอยู่อันดับที่9ส่วนทีมเยือนครับ แข่ง3นัดครับแข่งมากกว่านะครับแพ้ เสมอ1นัดแพ้2นัดครับยิงได้1ประตูเสีย8ประตูครับมี1แต้มอยู่อันดับที่20อยู่บ๊วยเลยทีเดียวครับ คือกองหลังค่อนข้างรั่วครับสำหรับทีมเยือนครับแล้วเจอเกมบุกของเจ้าบ้านวันนี้ไม่น่าจะรอดครับเรามาดูสถิติการพบกันของฟุตบอลคู่นี้ครับเจอกันมา10นัดนะครับ มีประตูในครึ่งแรกครับ8นัดจาก10นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีครับ10นัดเต็มเลยครับ 100% แล้วก็มี3ประตูขึ้นไปใน90นาทีครับ หรือออกสูงเต็มเวลาครับที่ 2.5 ครับ8เกมจาก10เกมครับสถิติดีมากๆครับฟุตบอลคู่นี้ในการพบกันครับเปิดเกมแรกกันตลอดนะครับ เรามาดูสถิติของเจ้าบ้านครับ10นัดหลังสุดนะครับ มีประตูในแข้งแรกครับ6นัดจาก10นัดครับมี2ประตูใน90นาทีครับ4นัดจาก10นัดครับ ฝั่งทีมเยือนครับ มีประตูในครั้งแรกครับ6นัดจาก10นัดเช่นกันครับแล้วว่ามี2ประตูใน90นาทีครับ9นัดจาก10นัดสถิติดีทีเดียว เรามาดูผลงานการทำประตูและเสียประตูกันนะครับ5นัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านครับ5นัดครับยิงได้4ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 0.8 เสีย2ประตูครับเสียนัดละ 0.4 ฝั่งทีมเยือนครับ5นัดหลังสุดนะครับยิงได้6ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 1.2 ประตู เสีย10ประตูครับเสียนัดละ 2.0 ประตูหรือนัดละ2ประตูครับสถิติของทีมเยือนนี้ครับการทำประตูก็ทำได้ทุกนัดครับแต่ว่าเสียประตูค่อนข้างเยอะครับ เปิดเจ้าบ้านบุกมากๆอาจจะเจอทีมเยือนสวนได้นะครับฟุตบอลราคาแบบนี้ครับเพราะว่ากองหน้าของทีมเยือนก็ค่อนข้างคมแต่กองหลังนั้นก็รั่วเหมือนกันครับ ผมมาหยิบคู่นี้มาเป็นคู่ VP ของในการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกวันนี้ครับแล้วก็ใช้ในการลงแข่งในกลุ่มครับเพื่อชิงเงินรางวัลในกลุ่มกันได้นะครับ ท่านที่สนใจครับเข้ากลุ่ม VP ก็ @45OVR ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับส่วนท่านที่สนใจสั่งซื้อแบบรายวันก็ @OVR ครับ168ครับทักเข้าไปไลน์แอดมินเพื่อขอใช้บริการในรูปแบบรายวันกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยว 3 ทุ่มเรามาลุ้นบอลกันสวัสดีครับ